สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี ตอน จะเที่ยงเที่ยงนะคะมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะทุกคนตัวเด่นแอดได้681506วิ่งรูด8กับ1นะคะวันนี้ ลาวพัฒนาที่ผ่านมาแอดเข้าแค่ตัววิ่งรูดนะคะ จะวินในตารางก็จะมี5885 5005 6116 6006 1441 8338 6226แล้วก็5115นะคะเปิ้ลก็จะมี662299นะ ส่วนตัวเจาะแอดก็จะมี5885 5005 6116แล้วก็1441นะคะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้จะมีตัวที่แอดไม่ได้เอามานะแต่ว่าแอดวันนี้แอดชอบ8กับ1นะคะ8กับ1อาจจะมานะคะ ลองดูนะคะ โอเคแอดจะไปอย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่าแอดจะพยายามทำให้ครบทุกแนวทางนะคะทุกคน ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะ